สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากรินไม่มีวันรักค่ะ Enjoy ธิดารัตน์ค่ะ
ค่ะ จูนนิรินทร์นะคะ
เอ่อ Enjoy ธิดารัตน์นะคะ รับบทเป็นเขมจิราค่ะ ถ้า Enjoy กับเขมจิราเหมือนก็คือขี้แกล้งเหมือนกันเพราะว่าตัวเขมจิราเนี่ยเขาชอบแกล้งคุณลินเขาชอบแหย่ชอบอ้อน
อืม อืม
ชอบแบบเขาติด skinship ค่ะ แล้วก็เป็นเป็นเขมจิราที่รักเจ้าของ เป็นหมาเด็กที่รักเจ้าของ ซึ่งเหมือนเรานะ เพราะว่าเพราะเราเลี้ยงน้องหมาด้วย แล้วน้องหมาเขาก็จะมีความขี้อ้อน ติดเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ส่วนจูนนะคะ นามิรินรับบทเป็นแพรนรินนะคะ ก็จุดที่เหมือนเหรอ ก็น่าจะเป็นความ เราเราเรารู้สึกว่าเรามีความเป็นโลกส่วนตัวของตัวเอง ถามว่า introvert ไหมก็ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความแบบเป๊ะ ใช่ค่ะ ประมาณนี้ ในส่วนที่ไม่เหมือนก็น่าจะเป็นของด้านอารมณ์ เพราะว่าเราไม่ได้อารมณ์สวิงขึ้นลงขนาดคุณคุณแพรนรินค่ะ ประมาณนี้
แล้วก็พี่จูนกับคุณลินแต่งตัวแซ่บมากค่ะบอกเลย
อื ม เอาจริงป่ะไม่เคยวิเคราะห์เลยอะคำถามเนี้ยหมายถึงว่าไม่เคยไม่เคยวิเคราะห์ว่า
ถ้าคนหนู อ่ะถ้าถ้าของพี่จูนนะถ้าหนูมองพี่จูนนะพี่จูนที่
อ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกของ Enjoy
ใช่ถ้าพี่จูนจะเหมือนคุณลินตรงที่ด้วยคุณลินอ่ะเขาเป็นคนเป๊ะแล้วก็เป็นคนสวย เพราะว่าเขาได้รับฉายาว่าพี่คนสวย
อื ม
คุณลินเขาสวยมากเรื่องนี้ และพี่จูนก็สวยมากๆเรื่องนี้
อุ้ยขอบคุณ
<laughs> จริงๆทุกคนคือแบบ
จริงเหรอ
แต่พี่จูนเขาจะเป็นคนไม่ค่อยมั่นมั่นใจ
จริงเหรอคะ
ต้องถามต้องถามพี่ๆนะก็พี่คนพี่คนสวยขาจริงๆ
จริงเหรอคะ เออ ส่วน Enjoy ก็เหมือนด้วยความที่ Enjoy เขาเป็นเด็กสดใส ซึ่งเข็มจีราก็เป็นคนสดใส แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่น และ Enjoy ก็เป็นคนมุ่งมั่น ใช่ค่ะ เป็นจุดที่เหมือนเออ
ก็คือคนสู้
คนสู้
อืม
อืม
แล้วเขาเป็นนางเอกได้ไหม
เราเป็นนางเอก
งั้นหนูเป็นโพซาแล้วกัน
เราเป็นโพขวา
อืม
แล้วเสียงเราเป็นอะไร
<laughs> คือพี่เขาไม่น่าได้ยินเสียงแล้วตอนนี้
อ่า โพขวาฮะ
โอ้ซ้ายฮะอืม
ฝากจูนกับ Enjoy ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย ในเรื่อง
รินไม่มีวันรัก
รินไม่มีวันรักนะคะ
แล้วก็ดูรินไม่มีวันรักไปวันๆด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณ
ดูซ้ำๆวนๆอยู่แบบนั้นได้เลย
ใช่ถ้าติดตามก็ทางทุกแพลตฟอร์มทุกโซเชียลเลยละกันเนาะ ถ้าเป็น Instagram นะคะ ก็ enjoyotdr นะคะ แล้วก็ X enjoyotdr R อีกหนึ่งตัวนะคะ
อ่า
ไม่รู้ว่าจะตั้งให้มันยาก แล้วก็ TikTok นะคะ enjoyotdr เลยค่ะ
ค่ะ ก็ของจูนนะคะ ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น X Instagram หรือว่า TikTok นะคะ <laughs> ชื่อจู underscore นันนิรินนะคะ แล้วก็ฝากติดตามรายการ Tip of Stage ด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากซีรีส์รินไม่มีวันรักของพวกเรานะคะสามารถดูผ่านทาง
ใช่
วี ที วี นะคะ ทุกวันพฤหัสสองทุ่มค่ะ
ใช่แล้วฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย